เทคนิคแยกประสาทมือซ้ายมือขวาจากปากมือเปียโนระดับประเทศทำได้ในทันทีนะครับแชมป์ประเทศคนนั้นก็คือครูต้นเองนะครับนี่โล่เกียรติยศรางวัลนะครับ อย่างแรกนะครับ เราอย่าเพิ่งเล่นเปียโนนะครับ เราใช้การตบลงไปที่หน้าตักก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณแม่ครูต้นทำให้ดูนะ วิธีการแรกนะครับ ตบมือซ้ายนับเป็นจังหวะ 1 2 3 4อ่ะไป
หนึ่ง สอง สามสี่
2ทีนี้ตบมือขวาด้วย 1 2 3 4 พร้อมกัน
หนึ่งสองสามสี่
1 2 3 4 มือซ้ายลดเหลือแค่1นะครับ แล้วมือขวาเป็น 1 2 3 4 ก็จะเป็น 1 2 3 4 1 2 3 4คือแบบนี้
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง สอง สามสี่
โอเค ทีนี้ต่อไปเล่นลงบนเปียโนนะครับเปลี่ยนมือขวาเนี่ย1
หนึ่ง สาม
2 3 4กดนิ้วเดียวที่ตัวโดกดเลย 1 2 3 4 นับด้วย 2 3 4 ทีนี้นิ้วก้อยมือซ้ายกดที่เฉพาะ1พอ
สี่
เหมือนกับการที่เราตบตรงนี้เลย แค่เราย้ายจากการที่ตบตรงนี้ไปเล่นลงบนเปียโนลองดูเลยคุณแม่ 1 2 3 4 1 2 ถูกต้อง อันนี้คือการแยกประสาทเบื้องต้นนะครับ ฝึกลองทำตามได้เลยนะครับ จะช่วยเรื่องของการแยกประสาท2มือได้ดีมากๆนะครับ